สวัสดีครับ มาพบกับหาทำไปเรื่อย อี พี ที่แปดนะครับ วันนี้พอดีห้องน้ำที่บ้าน เกิดเหตุอุบัติเหตุนะครับ ก็คือโถพักน้ำของชักโครกเนี่ย แตก ปริออกจากกันนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันว่าวิธีแก้ไขเฉพาะหน้า เน้นนะครับว่าแก้ไขเฉพาะหน้าชั่วคราว ทำกันยังไง แต่ถามว่าใช้งานอีกได้นานไหม ก็ใช้งานอีกได้นาน แต่ควร จะรีบหาช่างมาเปลี่ยนชักโครกใหม่ เนื่องจากว่าสาเหตุที่มันแตกมันร้าวมันรั่วเนี่ย เพราะว่าอาจจะอาจจะเกิดจากการใช้งานนาน หมดสภาพของมันแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาทำให้เพื่อนๆดูกันครับ ครับก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูจุดน้ำรั่วกันก่อนนะครับเนี่ยฮะย้อยลงมาข้างล่างเลยนะฮะ สาเหตุก็เกิดจากเนี่ยฮะมีรอยแตกร้าวนะครับ ตรงมุมของโถพักน้ำชักโครกนะครับ อาจจะเกิดจากการที่เราใช้งานมานานนะครับ ต่อไปนะฮะเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันครับ ว่าเราต้องทำไงกันต่อเชิญครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ปิดวาล์วนะครับ วาล์วที่บังคับ น้ำตัวโถนะครับ ไม่ให้มันไหลเข้าไปในตัวโถผ่านลูกลอยนะครับ ปิดได้เลยครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราทำการเอาน้ำออกจากโถก็คือกดชักโครกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ น้ำที่เหลือเนี่ยก็เอาผ้าชุบแล้วก็บิดออกให้แห้งนะครับ ต่อไปเรามาดูเครื่องไม้เครื่องมือกันครับผม ครับ ต่อมาเราจะมาดูวัสดุสำคัญกันนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ บอสนี่วิท นะครับผม Water Plug นะฮะ ตัวนี้นะครับ สิ่งที่เป็นคุณสมบัติพิเศษนะครับ ก็คือว่า เอ่อมันสามารถอุดรอยรั่วได้ แบบแห้งเร็วนะครับผม ใช้ได้ ทั้งในสระน้ำเอ่ยอะไรเอ่ยเขาจะมีระบุบอกนะครับ แห้งเร็วนะครับ ตัวนี้ใช้ได้ผมจะใช้ตัวนี้นะฮะในการอุดรอยรั่วชั่วคราวครับ ราคาก็ตามนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะแล้วแต่ร้านที่เขาจะขายกัน แต่ก็บวกลบไม่เท่าไหร่ฮะประมาณนี้ฮะราคา ไปครับ เราไปเริ่ม ขั้นตอนต่อไปกันครับ วัสดุอื่นๆที่ต้องใช้นะครับ ก็มีน้ำเปล่านะครับ มีขันที่ไม่ใช้แล้ว มีเกียงนะครับ มีถุงมือนะฮะ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาผสมนะครับ ตัวบอสนี่นะครับ ใส่ลงไปเอาแค่พอใช้นะครับ ไม่ต้องเยอะ เพราะว่าตรงนี้แห้งเร็วมากนะครับ เดี๋ยวจะใช้ไม่ทัน ใส่บอสนี่เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่น้ำนะครับ อัตราส่วนคือบอสนี่วิทสองส่วนน้ำหนึ่งส่วนนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับผม คนให้เข้ากันมาให้มันหนืดๆนิดนึงนะครับ จะได้ปั้นง่ายๆนะครับ เมื่อเราผสมบอสนี่วิทเรียบร้อยนะครับ เราก็มาทำการยากัน ผมแนะนำว่าควรจะใส่ถุงมือนะครับ แต่พอดีอันนี้ผมรีบนะครับผมหาถุงมือไม่ทันจริงๆ ทำการยาครับผม ยาตามร่อง ที่มันแตกร้าวนะครับ ยาไปเยอะๆครับ สำคัญคือ ตัวนี้แห้งเร็วมากนะครับ จะต้องรีบทำนิดหนึ่ง ถ้ามันแห้งปั๊บรีบผสมน้ำนะครับ ให้มันแฉะๆหน่อยนะครับ เพื่อที่ว่า ส่วนของ ที่มันแฉะๆมันจะได้เข้าไปในร่อง ที่มันแตกร้าวนะครับ ยายาพอกๆไปนะครับ ผมจะยาทั้งข้างนอกและข้างในนะครับ คือตอนนี้ไม่ห่วงความสวยงามแล้ว เราจะต้องหยุดน้ำตัวนี้ให้ได้นะครับผม ไม่งั้นห้องน้ำอันนี้จะใช้ไม่ได้เลยนะครับ พอเรายาเสร็จนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับ ระหว่างที่รอเนี่ยผมก็จะมาเช็ดทำความสะอาด นะครับ โดยใช้ฟองน้ำนะครับ ชุบน้ำ เช็ดคราบที่มันเลอะๆเปื้อนๆที่เราทำไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เอาฟองน้ำด้านฟองน้ำพอหมาดๆนะครับ แต่ตรงไหนที่มันแข็งแล้วเนี่ย ปูนมันแข็งแล้วเนี่ย ให้เราใช้ด้านที่เป็นสกอตไบรท์สีเขียวๆนะครับ มันก็จะออกง่ายขึ้นนะครับ ครับผมผ่านไปประมาณ ห้า นาทีนะครับ เพื่อความชัวร์ผมทิ้งไว้ ห้า นาที ตอนนี้ผมใส่น้ำแล้ว เห็นไหมฮะ ใส่น้ำเพื่อเทสแล้ว ต่อไปนะฮะ เรามาดูกัน ว่าจะมีการรั่วซึมอีกหรือไม่นะครับ จากรอยที่มันแตกร้าวที่เรายาทิ้งไว้นะครับ อ่ะ เรามาดูกันครับ เรามาเช็คกัน นะฮะ งานก็จะเป็นแบบนี้เนาะ อ่ะ มาดูด้านล่าง โอเค เรียบร้อยดีนะครับ เรียบร้อยดี ไม่มีรอยหยดน้ำอะไรแล้ว ใช้งานได้จริงนะครับตัวนี้ แต่สำคัญคือมันแห้งเร็วมากๆ เราจะต้องรีบใช้นะครับผม สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเราจะต้องใส่ถุงมือ เพราะว่าตัวปูนมันมีความร้อนนะครับผม ฝากไว้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับการแก้ไข โถเก็บน้ำของชักโครกชำรุดนะครับเน้นนะครับว่านี่คือการแก้ไขแค่ชั่วคราวนะไม่ใช่การแก้ไขแบบถาวร เพราะว่าตัวชักโครกอาจจะหมดสภาพแล้วนะครับอาจจะต้องหาเวลาเอาช่างมาเปลี่ยนชักโครกกันอีกทีหนึ่ง นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ถ้าเกิดมีใครต้องการจะติชม เสียงดังไปไหมเสียงเบาไปไหม หรือว่าชอบหรือไม่ชอบหรือมีข้อสงสัยอะไรกันก็เชิญคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ก่อนจากกันนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือน วันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณครับสวัสดีครับ กดไลค์